สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ NorNurar Elf จะมาเล่นเกม RoV กับ เอฟ ซี ครั้งแรก จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ RoV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มาเลยมาเลย
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
ซ่อนแอบ อาจจะเอ๊ะ อย่าหนีนะ นี่แน่เอาไปกิน
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
อย่าทำเขานะ นี่แน่ อย่าเข้ามานะ
เห็นและรับรู้
นี่แน่
First blood.
สวย
อย่าทำเขานะ
อย่าเพิ่งตกใจไป
มาเลยมาเลย
An enemy has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
อาจจะเอ๊ะ นี่แน่เอาไปกิน
An ally has been defeated.
อย่าทำเขานะ นี่แน่
ใจเย็นๆ ค่อยๆ ฟาร์มก่อน ถอย ถอย
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับ ผู้ใช้มัน
Dragon and Slayer have appeared.
ขาเติมเลือดกันนะ
Slayer has been defeated.
มาเลยมาเลย
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืด
An enemy has been defeated.
สุดยอด
อาจจะเอ๊ะ นี่แน่เอาไปกิน
An ally has been defeated. Enemy
อย่าทำเขานะ
You have defeated an enemy.
ป้องเอธนอร์ให้พ้นจากภัยทั้งปวง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มาเลยมาเลย
An enemy has been defeated.
สวย
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
นี่แน่เอาไปกิน อย่าหนีนะ
An enemy has been defeated.
อุ๊ย มีศัตรูมา นี่แน่ สุดยอด เลย
Enemy has been defeated.
สวย
อาจจะเอ๊ะ
ฉันจะ
รวมตัว
ไม่ให้ความมืดกลืนกิน
นี่แน่เอาไปกิน
รวมตัว skill ultimate ยังไม่พร้อม แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ถล่มป้อม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจม
นี่แน่
An ally has been defeated.
อย่าหนีนะ
You have defeated an enemy.
นี่แน่
An enemy has been defeated.
อย่าเข้ามานะ
อิดราซิลโปรดให้พลังแก่พวกเรา
มาเลยมาเลย
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืด
นี่แน่เอาไปกิน อย่าหนีนะ
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
ถล่มป้อม
Your team has destroyed a tower.
skill ultimate ยังไม่พร้อม ได้เลย
อย่าหนีนะ
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน
อาจจะเอ๊ะ
ถอย
An enemy has been defeated.
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ
อย่าทำเขานะ อย่าหนีนะ นี่แน่
Your team has destroyed a tower.
อย่าทำเขานะ
An ally has been defeated.
อิกดราซิลโปรดให้พลังแก่พวกเรา
Your tower has been destroyed.
อย่าทำเขานะ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
อย่าหนีนะ
An ally has been defeated.
จัดการมังกร
Ultimate! You have defeated an enemy.
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
Dragon has been defeated.
ดีมาก
จริงในสงคราม
โจมตีป้อมศัตรูเลย ได้เลย
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน
อย่าเข้ามานะ
An ally has been defeated.
นี่แน่เอาไปกิน
Ultimate.
ฮู้ฮู้ฮู้
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Dragon and Slayer have evolved.
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืน กินพวก
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว ระวังพุ่มไม้ด้วย
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมนนั้น
ถล่มป้อม
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
อาจจะเอ๊ะ อย่าหนีนะ
จงสูญสลาย
ถอย
นี่แน่
สอนของฉัน
Ultimate.
จัดการมังกร
พลังนั่นจะดีหรือร้าย
รวมตัว
Your team has destroyed a tower.
Dark Slayer has been defeated.
โหดเกิน
รู้สึกได้ถึงพลัง
โจมตีบ้านศัตรูเลย ได้เลย
อาจจะเอ๊ะ นี่แน่ เอาไปกิน นี่แน่ฮู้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 
Onslaught.
ขอโทษด้วย
An ally has been defeated. Onslaught.
นี่แน่
นี่คือลูกศรของฉัน
ถอย
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ
อาจจะเอ๊ะ
กลับไปกันบ้านก่อน ถอย
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมนนั้น
นี่แน่ เอาไปกิน
You have defeated an enemy.
สิ่งที่
อย่าทำเขานะ นี่แน่ อย่าทำเขานะ นี่แน่ เอาไปกิน
ฉันเห็นแล้วนะ
นี่แน่
Has destroyed a tower.
อย่าเข้ามานะ
An
นี่แน่
has been defeated. Onslaught.
นี่แน่ เอาไปกิน
ขอโทษด้วย
เดินหน้าเต็มกำลัง
Shut down. Victory.
ผู้แอบอ้างมักพยายามเหยียบย่ำความจริง
เปิด ไลน์ Open Chat แล้วนะ ยินดีที่ได้เล่นด้วยกันนะคะ โอกาสหน้ามาเล่นด้วยกันอีกนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ